สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาถามความพร้อมของอีกสีหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเป็นสีที่เป็นตัวเต็งในงาน
อุ๊ยจริงเหรอ
<laughs> ในงาน The Match อี
ว่าคิดว่า
พี สอง วันเสาร์นี้ ทีเนี้ยมันก็จะได้มีคำถามบางคำถามที่หลาย ๆ คนสงสัยว่า สีชมพูพร้อมมากน้อยแค่ไหน ตอบค่ะ
ถ้าไม่พร้อมไม่มา พูดได้แค่นี้
เออ อ่ะยังไงมันพร้อมยังไง
นี่มองไม่เห็นคู่แข่งเลย
อืมมองไม่เห็นเพราะว่าอะไรคะ
ทำไมบังตาหมดอ้วนชิบหาย
ว้ายไม่ได้ว่าสีทองใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ทอง
โอเค ทีเนี้ยคิดว่าสีไหนจะเป็นผู้ชนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วสีชมพู
ว่า สีชมพูเป็นผู้ชนะ
ใช่
อ่า แล้วถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นสีชมพูล่ะ คิดว่าสีไหนจะชนะคะ
อุ้ยมันไม่ได้อ่ะมันต้องเป็นสีชมพูมองไม่เห็นจริงๆ
อุ้ย
แต่ว่าถ้าบอกว่าถามว่าสีไหนจะได้ที่สอง
อ่าไหนที่สองคะ
อืมเป็นสีเพื่อนบอลก็ได้สีแดง
สีแดงได้ที่สองก็คือกำลังจะบอกว่าชมพูได้ที่หนึ่ง
แน่นอนอยู่แล้ว
แดงได้ที่สอง ส่วนสามกับสี่ก็จะไปตกอยู่กับสีทองแล้วก็สี
สีส้ม
โอ้ยแรงมากเลย
อืมมองได้แค่แบบยังไงก็ไม่ถึงมงอ่ะ
แรงมากทีเนี้ยสีส้มอ่ะเขามากระซิบบอกเมื่อกี้ว่า
สีส้มเป็นสี
ศักยภาพของสีชมพูอ่ะยังไงยังไงก็ไม่ถึงที่หนึ่งหรอก เราคิดว่ายังไงบ้าง
เอาอะไรดู
อ่ะ
มีตาหรือเปล่าเอาแว่นไหม
อ้าย เออ
คือมองไม่เห็นจริงเหรอดูแต่ละคนด้วยมงใหญ่ทั้งนั้น
เออ อ่ะ ว้ายตายแล้ว ทีนี้อยากจะฝากบอกอะไรถึงสีอื่นบ้าง
อืมก็สู้ๆนะก็พยายามเข้าเพราะว่าตามไม่ทันแค่นี้
โอ้ยขอบคุณค่ะ